เนื่องจากว่าตอนนี้ล้อดุมล้อมันเริ่มร้อนนะครับ กลัวว่าความร้อนมันจะแพร่ขยายไปสู่ยางในนะครับ อาจจะทำให้ยางระเบิดได้ เราเลยต้องหยุดเพื่อที่เอาน้ำราดยางก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสครับที่เราเจอที่เวียดนามนะครับ
ลาดดุม
ขี่ ขึ้นเขาลงเขาจนกระทั่ง มันร้อน ก็ต้องเบรกครับ ก็ต้องหยุดพักเครื่องก่อน พักเครื่องแล้วก็ อ่าพักยางเลยครับ เคสนี้ต้องบอกว่าพักยาง เพราะมันร้อนมากจริงๆครับตอนนี้
เกือบไปแล้วล้อมันจะหลุดอยู่
เหรอ
ไม่น็อตมันคลายหมดเลยวะ
มันขันไม่แน่นมั้ง
แน่นดิ
มันกระเทือนตลอดไงคือกัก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  แล้วมันคลายแล้วมันหลุดมันหลุดไปเลยเปล่าหรอ
หลุดดิ ดีนะจอดกัน พูดถึงว่าเอ๊ะเสียงมันคึกคักคึกคัก เออมันขยับน็อตดิ คลายหมดทุกตัวเลย
อืม เดี๋ยวเอียงให้ แป๊บหนึ่ง